ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับพบกับสิน พารวยเหมือนเดิมครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นวัน พฤหัสเนาะครับเนาะ วันพฤหัส ตรงกับวันที่ สิบสอง เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับกลับมาตามกันต่อครับกับเลขเด่นบน ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เด่นบนงวดที่แล้วเนาะครับเนาะให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวครับ ชุดฟันธง ชุดฟันธงมีศูนย์สามชุดเดียวครับและการสามตัวเจ็ดศูนย์สามปรากฏว่าหวยออก สองศูนย์สองครับหลุดครับหลุดเขาแต่เลขวิ่งเนาะครับเนาะครับวันนี้ก็มาตามกันต่อเลยครับ เด่นบน ประจำวันที่สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่น สี่ หก สาม สอง ห้า สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่ง ส่วนเลขสี่กับเลขเจ็ด ส่วนที่เลขสี่กับเลขเจ็ดครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียว จับคู่ครับ สองเจ็ด สามเจ็ด สองสี่ สามสี่ สองหนึ่ง หกหนึ่งครับ หกคู่ครับ หกคู่ เด่น สองสี่ สองเจ็ดครับ สองสี่กับสองเจ็ดครับ สามตัว หนึ่งสองสี่ หกสองเจ็ดครับ แนวทางเท่านั้นครับ ครับเลขเด่นบนประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดสี่หกสามสองห้าครับ สูตรที่สอง สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ ส่วนส่วนกันที่เลขสี่กับเลขเจ็ดครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวครับ ส่วนเลขจับคู่ก็มีสองเจ็ด สามเจ็ด สองสี่ สามสี่ สองหนึ่ง หกหนึ่งครับ เลขเด่น เด่นสองสี่กับสองเจ็ดครับ ส่วนเลขสามตัวก็มีหนึ่งสองสี่กับหกสองเจ็ดครับ ฟันธงให้สองคู่ครับ ฟันธงสองคู่เนาะครับเนาะ ส่วนงวดที่แล้วนะครับ นี่ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับ เด่นศูนย์กับหนึ่งฟันธงให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวครับ เลขจับคู่มีศูนย์สาม หนึ่งสามสี่สามศูนย์เก้า เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าครับชุดเด่นมีศูนย์สามหนึ่งสามสี่สาม ชุดฟันธงมีศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สามครับ ไว้ออก ไว้ออกศูนย์สองนะครับเนาะ ไว้ออกศูนย์สอง ลุดครับ เข่าเลขวิ่งศูนย์ครับ เข่าเลขวิ่งศูนย์ ครับนี่คืองวดที่แล้วเนาะครับเนาะ นี่คืองวดที่แล้ว วันนี้ก็มาตามกันต่อครับ นี่ครับ วันนี้เด่นเด่นสี่กับเด่นเจ็ดครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวครับ ถ้าเจ็ดบ่มากอ่ะสี่กับสี่มากครับเลขจับคู่ก็มีสองเจ็ดสามเจ็ด สองสี่สามสี่สองหนึ่งหกหนึ่งครับ เด่นที่สุดครับก็มีสองสี่กับสองเจ็ดครับ สามตัวก็สิมีหนึ่งสองสี่หกสองเจ็ดครับ ครับ ครับสำหรับเลขบนเนาะครับเนาะก็มีเพียงส่ำนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมเนาะครับเนาะเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทาง เนาะครับ ก่อนตัดสินใจลงก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับ จงพินิจพิจารณาให้ดีเนาะครับเนาะเพราะว่าเลข ก็มีเขามีหลุดครับ บ่มีสูตรได้ที่เขาตลอดและก็บ่มีสูตรได้ที่ผิดตลอดครับ เฮ็ดผมเฮ็ดกะเฮ็ดไปตามสูตรตามตำราเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอจบแค่เพียงส่ำนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะจงโชคดีสวัสดีครับ แคปหน้าจอครับ